ไกลๆเล่นตัวนิดนึง
เล่นตัวเล่นตัว
พร้อมนะพ่อพร้อม
เรานั่งตรงนี้ไง
ที่เหลือหาบรรยากาศให้เจอค่ะ
ยิงด้วยนะยิงด้วยยิงด้วยยิงด้วย
สวยสวย
ผู้หญิงทำอะไรอยู่ของเราลูกหาอะไรทำ
ไอเจีย
ดี
รับด้วยรับ react ด้วยใครเล่นกับโค้ช
ยักคิ้วให้พี่เจ้ายิ้มในทีไม่เจ้าจะมีรักอารมณ์อยู่ดีไม่เหงามีใจเจ้าชื่นชม
ดี
จ้าเจ้า
สาวสอนเล่น เอาทุกสิ่ง หากเจ้ามายิง ก็ยิงที่แม่ ยิงอกเรียมสักแผล เงือแล้วแม่อย่าแปลอย่าเปลี่ยนใจ
เจ้ามาละเจ้าก็ลาถอยทันใด จะพูดนังนางเงือแล้วลาเลิกไป จะพูดสิไรใจไม่ยิงพี่แล้ว ใจไม่ยิงพี่เออ
เดี๋ยวกันนะ ครูว่าตอนเนี้ยคนร้องอ่ะจม
ใช่
เออแล้วก็
ไปออกอยู่ข้างหน้าดีกว่าทอม
สี่คนมันไม่เห็นความสัมพันธ์กันว่าสี่คนเป็นอะไรกันอ่ะ
เราไปอยู่โต๊ะอาหารไม่ work เลยนะ
หนูรู้ป่ะว่าหนูสองคนก็อยู่ position นี้เพราะตอนแรกครูนึกว่าสองคนนี้จะร้อง แล้วครูก็พยายามถาม
ไม่เราตั้งแต่รอบแรกนึกว่านายร้องเพลงนี้
ใช่ ใช่ แล้วแบบนึกว่าคำแรกอ่ะ
เล่นใหญ่วะ
หนูย้าย position กันสิลูกหนูไปอยู่ตรงนู้นนี้อ่ะสองคนย้ายไปอยู่นู้น อ่ะลองดูลองไปเมาแถวนู้นสิ โทษนะมีอยู่สี่คนเมื่อกี้มองคนเดียวกันคือกระต่ายครูรู้ว่าเขาแบบว่าดึงดูดใจแต่ว่าหนูต้องมองคนอื่นด้วย
ต้องเลือกคนละคน
นะคนละคนนะ
ผมเอาน้องเด็ดเลยเอาน้องเด็ดเลยนะ
พร้อมนะ ถ้า
ผมทรายผมทรายเอาน้องเด็ดนะผมทราย
คนแรก ถ้าคนแรกเป็นของใคร ห้ามคนต่อไปห้ามยุ่งนะพร้อม
ห้ามยุ่งเลย
ผมน้องกระต่ายอยู่แล้ว
ผมทรายผมจองนะ
เจ็ดใช่ไหม
ผมเอาน้องเด็ด
เกลียดตรงคำว่าน้องเด็ด พร้อมนะ
ผมเป็นเพื่อนกันดีกว่า
อยู่ไหนเลยเนี่ย ใช่เพลงนี้ปะ
เพลง
และนี่ใช่ท่อนเริ่มปะ
ล็อบบี้โรงแรมนะ
เหมือนเรามาเลือกอะเนาะ
ใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะพ่อเป็นยังไง
ผู้หญิงมีอะไรทำหน่อยนะลูกนะไม่งั้นมันจะดูเป็นแบบเขินอาย
ล็อบบี้โรงแรมอะ เจ้ายักคิ้วให้พี่เจ้ายิ้มให้ทีไม่เจ้าจะมีรักอารมณ์อยู่เงียบไม่เหงามีแต่เจ้าชื่นชม อกเรียมกันต้มก็มดตาเจ้า เรียมพะวักพะวงเรียมเรียมพนมเรียมก็คงลงใต้ปลา
ดีครับ
หากเราเรือเรือเล็กหนึ่งเอา
ใจเบาเบา
อันเดียวพอ
พี่
ตอนนิสัยมัน
หนาวซ้อนเล่นเพ่งเอาทุกสิ่ง หากเจ้าหมาย ก็ยิงสิแม่ ยิงอกเรียมสักแผล เมื่อแล้วแม่อย่าแปลอย่าเปลี่ยนใจ รีมเจ็บช้ำอุราเจ้าเงื้อเจ้างาและเจ้าก็หาถอยทันใด เจ็บปวดนักหนาเงื้อแล้วลาเลิกไป จะยิงสิ่งใดใหญ่ไม่ยิงพี่แล้ว
ยายมี
ยัง
ครูจะดูบทสรุปเพลงนี้นะ หาจุดจบให้ครูหน่อย
ผมไม่ชอบเลยอ่ะ
โอเคครูรู้แล้ว สุดท้ายทอมชนะเหรอเนี่ย
ทำได้คนเดียว
โอ้ยโอเค โอเค โอเค อ่ะเพลงนี้เป็นยังไงคะ อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้ผมอยู่ใน
ไปไม่ได้ละสิ อ่ะ
ร้องให้ใคร
เป็นบาร์ครับ
เป็นบาร์ร้อง
บาร์แล้วที่โรงแรมบาร์โรงแรม
ไปเจอผู้หญิงร้องให้ใคร
อะไรเงี้ยฮะ
ไปเจอผู้หญิง
ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งครับ เขาเหมือนยักคิ้วหลิวตาให้เรา
ใช่ครับ
แต่พอมันยั่วแต่พอเข้ามาแล้วมันเขาไม่ได้เห็นอะไรกับเรา
ไม่เล่นด้วย
อ่าฮะ
เขาไม่เล่นด้วย
ตอนแรกนึกว่าเขาเล่นกับเรา
ครับ
จริงไม่ใช่
สุดท้ายเขาไม่เล่นด้วยไม่ติด
เขาไม่เล่นด้วย
แต่ว่าผู้หญิงก็ดูแบบเหมือนจะเล่นด้วยนะ
เขาไม่ฟังหรือเปล่า
เนี่ย พี่กระต่ายเล่นด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้
พอเขามาถูกก็ไม่
ว้า หนูได้ moment นี้แหละลูก พี่ชายอ่ะ เมื่อกี้เห็นพี่เคลิ้มๆเหมือนกันนะ เหมือนแบบเต้นตามกันแล้วก็ดูดูอ่ะ
ค่ะดู
แล้วสุดท้าย
เขาก็แบบเหมือนออกไปออกไปหนูก็
เขาออกไปเอง
เขาออกไปเอง เพราะว่าอันเนี้ยก้อนเนี้ยไม่ได้ฟังเพลงเขา ก้อนเนี้ยไม่ฟังเพลงเขาว่าเขาอะจริง ๆ แล้วผู้หญิงอะมันต้องไม่เล่นด้วย แต่เราอะพอเขาไม่เล่นด้วยพวกเราก็เลยรับว่าเล่นด้วยกับเขาจนเขาต้องไปเอง
แต่สุดท้ายมีคนได้ครอบครองไป ไม่แต่เป็นเพราะว่าพี่ทอมเขาเข้าไปจู่โจมได้แหละ ส่วนของผู้ชายไม่ได้ผิดหวังกันหมดเลยเหรอสี่หนุ่ม
ผิดหวัง
เลยครับ ผมผิดหวังหน้าตากระต่ายครับ
แล้วตอนแรกไปประทับใจอะไรเขา
เห็นข้างหลังครับ เห็นข้างหลังเขาทำด้วยอย่างนี้
แล้วทำไมไม่เห็นตอน moment หันหน้าล่ะ
ไปหันหน้าเมื่อ
เห็นสี่คนเนี้ยร้องให้ใครฟัง อันนี้ร้องให้ใคร
ร้องให้ผู้หญิงฟัง
ใครอ่ะ
ก็คือเหมือนคนที่เรามา
ลอง
ถ้าเป็น feel แบบปกติคือจะเหมือนแบบ
กำลังจะเข้าไปจีบมากกว่า
เหมือนเรามองหน้าเขาแล้วเขาก็โอ้มองเล่นกับเราอะไรเงี้ยแต่พอเราเข้าไปขอเบอร์ เฮ้ยอะไรอะพี่ไม่ใช่อย่างนั้นคืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือรู้ใช่ คือรู้ใช่
รู้เลยอะ
คือแนวนั้นเลย
ถามว่าผู้หญิงคือใครแล้วก็ไปไหนไม่รู้ โอเค
อันเนี้ยจริงๆเล่นกับคนมาดูได้เลยนะมันตีความว่าคือจริงๆเราร้องให้เขาร้องให้แฟนคลับร้องให้ผู้หญิงที่มาดูเราได้เลยอะไรเงี้ย
ก็จะกริกรักนิดนึง
มันก็จะเป็นแบบมันก็จะเป็นความเจ้าชู้ความกระล่อนของแต่ละคนได้เลยอะไรเงี้ย
นะ
โอ้อย่างนี้ยากนะ
โอ้โหเหรอ
โอ้
เขาเลือกตัวมาแล้วหมดแหละแต่ละคนอ่ะดูสิ
ดูแต่ละคนสิ
อ่ะงั้นเดี๋ยวค่อยเข้า
ต่อ อ่ะหมดยังครบแล้วเนาะ
หมดแล้วครบแล้ว
ครบแล้วถึงเวลาค่ะมารวมกันตรงนี้เลยค่ะ
ทำไมวันนี้วอร์มนานจัง
เหมือนทำเพลงไปเสร็จแล้ว เมื่อกี้ก็ทำคร่าวๆให้เห็นบรรยากาศให้เด็กๆรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวท้ายชั่วโมงเราค่อยมาเจาะเพลงกัน
ค่ะ
นะอาจจะต้องแยก
แต่ว่าตอนนี้ครูมีอยู่2
กันทำเนาะ
ใบ
ใช่
คืออะไรครับ
ใครอยากได้บ้างอ่ะแลกกับหมวกดำ
แต่เดี๋ยวครูจะเอาไปเปลี่ยนเป็นหมวกดำนะ เอาละค่ะเดี๋ยวเด็กๆนะจะครูขอตัวแทน5เดี๋ยวดูก่อน
นี่กี่คนวะ
5 คน
3 4 5 6 7 8
5 คนมาเลย เอาผู้หญิงสักคนน่ะ เร็วมาเร็วใคร
เดี๋ยวก่อน5คนนี้จะเอาออกหรือเอาเข้า
5 คนเอาออกสิ5 คนต้องเอาออก
5 คนออกจากบ้าน
ใช่เพราะมี5 แล้วเป็นคนดีป่ะสดใส่มือ
โอเค แต่ดูคุณนวล จด location
เป็นเด็กป่ะ โอเค5 คนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้5 คนไปประจำตามห้องต่างๆดังนี้ค่ะ ทรายนะคะประจำห้องครัวค่ะ
ห้องครัว
สีหนุ่มห้อง เขาเรียกอะไรนะห้องตรงหน้าทีวีอ่ะ
ห้องสมุด
ห้องสมุด
โอเคค่ะแล้วก็
ตรงข้ามกัน
หนู อยู่ห้องเนี้ย
หนูนาย
นะคะ
ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ได้ห้องนี้ต้องปล่อยตัวพวกนี้นายต้องไปอยู่ห้องร้อง
หนู โอเคงั้นเดี๋ยวอยู่ก่อนนะ นายอยู่ห้องครูใหญ่ค่ะ ครูใหญ่
อ่าฮะ
หนูอยู่สระว่ายน้ำค่ะ
ไม่มันมีห้องร้อง
สระว่ายน้ำแล้วก็ห้องร้อง
กับโถงนี้โถงหน้าห้องก็มี
อ๋อโอเคงั้นเปลี่ยนเป็นโถงหน้าตรงเนี้ยค่ะ ตรงหน้าทีวีใหญ่แล้วก็ห้องร้อง
ห้องร้อง
โอเคไปประจำที่
นะฮะแต่ละคนเดี๋ยวก่อนไปประจำที่แล้วหากิจกรรมทำ
อยากทำอะไรก็ทำเลย
อยากทำอะไรใช้ชีวิตปกติจะกินจะดูทีวีจะนั่งจะทำอะไรก็ทำไป
ใช่ค่ะ แต่อยู่ ในห้องนะ อยู่ในที่ของตัวเอง
ที่เหลือ
คุณได้รับสิทธิพิเศษค่ะ
3 4 5 6
เดี๋ยวครูจะเอาหมวก2 ใบนี้ ไปซ่อนไว้ที่ห้อง
นั้นๆไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหนกับใครก็แล้วแต่
ใช่
เราจะไม่เห็นหมวกเรามีหน้าที่สังเกตสอบถามเขาเราเป็นตำรวจเข้าไปสอบสืบสวนเขาว่าใครขโมยหมวกไป พูดได้ครับ
พูดได้ค่ะคุยกับเขาได้ปกติ
คุยกับเขาได้ปกติค่ะถามเขาเลยว่าแต่ไม่ต้องไปหาว่าหมวกอยู่ไหน
แต่ อยู่ไหน
แต่อยากรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ใครผ่านมาไหมคือเราไม่ต้องเดินไปพร้อมกันได้สมมุติเมื่อกี้เก่งกาจอาจจะเดินไปเจอนายอาจจะถามว่าเมื่อกี้ใครมาบ้าง เมื่อกี้
เขาไม่โกหก
เขาไม่โกหกเขา
เพราะเดี๋ยวครูจะไปบีบว่าห้ามโกหก
เมื่อกี้เห็นอาร์ตเดิน
เขาก็จะกลัวพวกผมเจอหมวก
เมื่อกี้เห็นอาร์ตเดินมาอาร์ตอาจจะหยิบ